สวัสดีครับ ผมนายประพัฒน์ พรหมนิลนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมจะมาเสนอ ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง KFC ครับในประเทศไทย KFC ในประเทศไทยนี้ เข้ามาในประเทศไทยเมื่อปี 2527 ครับ โดยกลุ่มเซ็นทรัลโดยมีสาขาแรกอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ ต่อมาได้มีการเพิ่ม จำนวนสาขาขึ้น จนในปัจจุบันมีทั้งหมด 306 แห่งครับ ครอบคลุมถึง 56 จังหวัดนะครับ ในปัจจุบันในประเทศไทย สินค้าส่วนใหญ่ของ KFC ก็จะเป็นไก่ทอด ใช่ครับ เป็นเกี่ยวกับไก่ทอดนะครับ ต่อมาเราจะให้มาดูเกี่ยวกับเรื่อง dashboard เรื่องเข้าเรื่องเลย โอเคครับ dashboard ของเรานะครับ ผมทำหน้า คือการนำเอาข้อมูล ต่างๆมาลงไว้ในแผ่นเดียวที่สามารถกดเข้าไปดูได้ และสามารถ ตอบสนองความต้องการต่อผู้บริหารได้ช่วยในการตัดสินใจในการวางแผนต่างๆนะครับ ผมก็จะมี sales amount sales เมืองนะครับ แล้วก็ปริมาณการส่งสินค้าจำนวนสาขาที่มีในแต่ละจังหวัดนะครับ แล้วก็ EPS ในปันผล ต่อหุ้นนะครับ แล้วก็ Book Value คือมูลค่าทางบัญชี ของหุ้นนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ เปอร์เซ็นต์การจ่ายผลตอบแทนเป็นผลตอบแทน เป็นผลกำไรอะครับ อันแรก Sales Amount สามารถช่วยผู้บริหารตัดสินใจในเรื่องการลงทุนได้ คือสามารถดูได้ว่ายอดขาย จากปี 2005 ถึงปี 2010 เป็นอย่างไรแล้ว มีการกำหนด หลักเกณฑ์หรือ ขั้นต่ำรายได้ขั้นต่ำที่ผลกำไรขั้นต่ำที่สามารถบริษัทต้องทำให้ได้ครับ โอเคครับ สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ ชี้เข้าไปที่จุดหรือคลิกเข้าไปดู ว่า ในแต่ละปีแต่ละปีเราทำกำไรได้อย่างไรได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ เพื่อช่วยในการตัดสินใจครับ ต่อมาเรามาดูถึง ยอดขายในแต่ละจังหวัดนะครับ โอเคครับ จากผมใช้กราฟวงกลมในการแสดงเพื่อให้ง่ายในการดูนะครับ มันก็สามารถแบ่งเป็นสัดส่วนได้ว่า จังหวัดไหนมีปริมาณการขายที่สูงกว่า จังหวัดไหนมีปริมาณการขายที่น้อยครับ จะเห็นได้ชัดจากสี น้ำตาลจะมี3สีนะครับ ที่มีปริมาณการขายที่สูงครับ อันแรกเลยครับ สีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลนี่คือจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ มีปริมาณการขายอยู่ที่ 23.991 ล้านนะครับ อันที่สองคือ จังหวัด สงขลานะครับ มีอยู่ ที่ 20.98 ล้านนะครับ ส่วนอันดับที่3ก็คือ ภูเก็ตนะครับ คือมียอดขายอยู่ที่ 20.45 ล้านนะครับ โอเคครับ คือ การดูยอดขายแต่ละพื้นที่นี่เราก็ต้องดูเกี่ยวกับเรื่องจำนวนสาขาในแต่ละ จังหวัดด้วยนะครับ เพื่อควบคู่กันว่าทำไมยอดขายถึงสูงแล้วสาขาเพราะอะไร อย่างสุราษฎร์ธานีนี่ครับ มันมีสาขาทั้งหมด7สาขานะครับ มันเลยมีการ ทำให้ยอดขายที่สูงขึ้นไป เราสามารถกำหนดก็คือ ถ้าเราเพิ่มจำนวน สาขาเข้าไปอีก มันจะสามารถทำรายได้ให้เรามากขึ้นได้หรือไม่ เป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งที่ผู้บริหารต้องตัดสินใจนะครับ นี่ครับ อันที่สองคือภูเก็ตนะครับ ที่สาขาเยอะ แล้วก็สงขลาครับ จะเห็นได้ว่า3จังหวัดข้างบน จะมีสาขาจำนวนมากนะครับ คือ โดยรวมแล้วคือยิ่งมีสาขามาก รายได้เราก็ยิ่งสูงมากขึ้น ต่อมาเรามาดูเรื่อง ปริมาณการส่งสินค้านะครับ การส่งสินค้านี่เราจะออกแบบเป็น จังหวัดจังหวัดครับ โอเค ในการส่งสินค้านี่เราสามารถดูได้ถึงว่า สินค้าตัวไหน ที่ถูกส่งไปทาง เครือข่ายนี้มาก แล้วสินค้าตัวไหนส่งไป ทางสาขานี้อีกสาขาหนึ่งมาก เพื่อเป็นการจัดตั้ง สถานที่ผลิตสินค้าที่จะกระจายสินค้าให้ได้ง่ายครับ ข้อมูล4ตารางแรกนี้ครับ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับการเงินหรือข้อมูลเกี่ยวกับด้านกำไรครับ จำนวนราคา ส่วนอีกฟากหนึ่ง3กราฟ3ที่ผมใช้เป็นกราฟเส้นนะครับ เพราะผมจะดูความต่อเนื่องของข้อมูลนะครับ อย่างกราฟแรกครับ DPS เงินปันผลต่อหุ้นนะครับ คิดเป็นบาทต่อหุ้น ผมจะดูตั้งแต่แรกคือปี 2000 ปี 2002 จนถึงปี 2010 ครับ ที่มีเงินปันผลที่ค่อนข้างจะ ขึ้นลงอยู่มากครับ แต่ว่า จะเห็นได้ชัดถึง การเจริญเติบโตของหุ้น ของเงินปันผลของเรานะครับ ทาง KFC ที่เป็นเงินปันผลที่ตอนปัจจุบันนี้คือตอนนี้กำลัง เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ คือมีแนวโน้มที่ดีทางด้านธุรกิจครับ ต่อมาคือ มูลค่าทางบัญชีนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีการเจริญเติบโตอยู่ มากเรื่อยๆ จะเห็นได้ว่า ปีสุดท้าย ปี 2012 เนี่ยครับ จะสูงมากเป็นพิเศษ เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับ โอเคครับ ต่อมาคือเปอร์เซ็นต์การจ่ายเป็น ผล ต่อกำไรนะครับ อันนี้เราจะเห็นได้ว่า จากปี อันนี้ผลต่อกำไรนี้เราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ คือจากปีที่ 2002 นี่คืออยู่ที่ 60.6% จนปัจจุบัน ผลกำไรที่เราปันผลให้คือ 25.6% นะครับ เห็นได้ว่า เมื่อหุ้นน้อย เราก็ต้องปันผลกำไรสูงขึ้น แต่เมื่อการเจริญเติบโตของหุ้นเราสูงเราดี เราก็จะ ปันผลกำไรของเราเปอร์เซ็นต์เราจะ น้อยลง เพื่อช่วยในการตัดสินใจนะครับ โอเคครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ ผมได้มาจาก เป็นข้อมูลจริงจากจุฬานะครับ จากหอการค้านะครับ โทษ จากหอการค้าเป็นข้อมูลจริงที่ผมดึงเอามาใช้ครับ นี่ครับ ต้องขอขอบคุณหอการค้าไว้ณที่นี้ด้วย ขอขอบคุณ คุณ จินตนา แซ่ชัวด้วยครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆ เพื่อมาทำแดชบอร์ดที่ช่วยในการตัดสินใจของ ผู้บริหารระดับสูงนะครับ ขอขอบคุณนะครับ ผมก็ขอ จบการ present แดชบอร์ดไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ